สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เราจะมา คุยเคล็ดลับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะ ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วประสบความสำเร็จนะครับกรณีนี้ก็คือผมเอาคำถามของทีมงานนะครับ ที่เพิ่งสมัครเข้ามาทำใหม่ แล้วก็มีคำถามเสมอๆเลยว่า เวลาที่เราจะไป ชวนคนมาร่วมธุรกิจ หรือการไปแนะนำคนมาร่วมธุรกิจเนี่ย จะต้องทำยังไงดี เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาไปชวนแล้วก็จะถูกปฏิเสธกลับมานะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายถ้าเราไม่สามารถขยายได้ เราก็จะไม่สามารถ สำเร็จได้ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายคือการขยายองค์กรผู้บริโภคและองค์กรทีมงานของเราให้ให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคดังนั้นคือสำหรับมือใหม่ครับ ผมคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณมากๆเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจหรือมีความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน เอ่อเข้าไปสปอนเซอร์หรือแนะนำคนใหม่นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้คือผมอยากให้เรา <coughs> ลองทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ว่าตอนนี้ที่เรากำลังจะไปแนะนำคนใหม่ของเราเนี่ย เราสำรวจความพร้อมของตัวเองหรือยัง ความพร้อมของตัวเองนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ เอ่อเครื่องแต่งกาย ความรู้ นะครับแล้วก็เรื่องถึง เอ่อ เขาเรียกว่าข้อมูลของผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ว่าสามอย่างเนี้ยเรามีความพร้อมแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปสปอนเซอร์คนชวนเข้ามาทำธุรกิจ แต่เราแต่งตัวสบายๆเสื้อยืด เอ่อเกงขาสั้นไปคุยเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะสมถูกไหมครับ นั่นคือตรงนี้คือการสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะครับ เพื่อไปสร้างความประทับใจแรกนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะคุยกับเขาเนี่ย แล้วมันจะเป็นบวกตั้งแต่ด่านแรกเลย นะครับ ข้อต่อมานะครับ ก็คือเรื่องความรู้ครับ ความรู้ข้อมูลต่างๆที่เรามีในธุรกิจสินค้านะครับ หรือเรื่องของรูปแบบการทำงานต่างๆ ที่เราจะเอาไปนำเสนอเขา เพื่อให้มันเกิดความแตกต่างจากมุมเดิมๆที่เขาเคยฟังมานะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่ สินค้าที่เราทำอยู่มันต้องดีที่สุดแน่ๆแหละ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ไม่จริงหรือยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปคุยนะครับ ยอมเสียเวลาเรียนรู้ซะก่อนนะครับ ยอมเสียเวลาเรียนรู้ข้อมูลธุรกิจ เรียนรู้แผนการตลาด เรียนรู้สินค้าให้แน่นซะก่อน แล้วจากนั้นคุณก็เข้าไปคุยกับเขาได้นะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ เอ่อข้อมูลของผู้มุ่งหวัง ข้อมูลของผู้มุ่งหวังในหมายถึง ถ้าเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอ ยังไม่ได้วิเคราะห์เขาก่อนว่าเขาเป็นใครยังไงนะครับ บางทีการเข้าไปคุยแบบแบบเขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้า เป็นเป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างมากนะครับ เพราะคุณจะ มีโอกาสพลาดมากกว่าได้นะครับ นั่นคือเมื่อเราทำการวิเคราะห์เขาก่อนแล้วก่อนเข้าไปคุยเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าจะเอา เอ่อเรื่องไหนเข้าไปนำเสนอเขาและมันจะไปสามารถโดนใจเขาเปิดใจให้เขาได้นะครับนั่นคือหมายความว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังเนี่ยนะครับวิธีง่ายๆนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือให้ลองเริ่มต้นจากการ ที่เราเนี่ยจะลองถามก่อนครับถามข้อมูลเขาก่อนในกรณีที่เขาเป็นคนใหม่ที่เราไม่ได้สนิทด้วยเริ่มต้นจากการถามก่อน นะครับเมื่อเราถามแล้วก็เราลองฟังคำตอบฟังข้อมูลจากเขาดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงและหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเลือกเรื่องที่เรา มีในหัวเราที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจสินค้าหรือว่าวิธีการทำธุรกิจของเราเนี่ยเล่าสู่กันฟังกับเขาโดยความเป็นกันเองโดยที่ไม่เน้นว่าจะต้องปิดให้ได้นะครับโดยการเรียกว่าเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ก่อนในระดับเบื้องต้นนะครับดังนั้นคือเมื่อในจังหวะที่คุณสามารถสร้างสายสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดการเปิดใจจากจากฝ่ายตรงข้ามครับซึ่งหมายความว่าในการเปิดใจฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีโอกาสที่จะ คุยกับเขาได้อย่างง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นคือหมายความว่าอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นในการที่เราจะเริ่มคุยกับกับคนใหม่ว่าเออจะคุยยังไงให้ให้มันโดนนะครับนั่นคือหมายความว่าในเชิงลึกมากกว่านี้นะครับในคลิปต่อไปเนี่ยจะมา แนะนำวิธีการคุยกัน เรียกว่ายังไงเดี๋ยวล่ะวิธีการปิดการขายหรือวิธีการสปอนเซอร์คนจากเรื่องสี่เรื่องนะครับที่เรียกว่าจะครอบคลุมทุกๆการสปอนเซอร์และทุกๆการขายเอาไว้ทั้งหมดเพียงคุณเข้าใจหลักการคุณก็จะมีโอกาสปิดผู้มุ่งหวังหรือปิดการขายได้ เรียกว่าแบบไม่ยากเลยนะครับดังนั้นคือคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับแล้วผมจะเอาเคล็ดลับตรงนี้มามาแถมท้ายเอาไว้ให้อีกนะครับโอเคแล้วยังไงเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนสวัสดีครับ